เอาเลยครับ ผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็น เป็นการนั่งดู live stream แบบว่าเดือดเดือดเลยนะครับ โอ้โห <laughs> มีใครคิดเหมือนกันบ้างไหมโอ้โหอ่ะเดี๋ยวขึ้นรูปไปดูเลยคือแบบเดือด ใช้คำว่าเดือดค่อนข้างแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลย โอ้โห คือแบบ ผิดหวังมากนะครับผมก็เป็นการ collab กันนะครับ ระหว่างดราก้อนบอลโดคังกับทางซูเปอร์ดราก้อนบอลฮีโร่นั่นเองนะครับเพิ่งคือแบบ <laughs> คือก็เข้าใจอะแต่แบบทุกๆปีมันก็รู้จะว้าวนะ แต่ทำไมปีนี้จริงๆมันก็ว้าวแค่ปีที่แล้วเนาะคือเอาตัวที่แบบว่าเป็น lead แข็งแกร่งมาเลยแต่ปีนี้ต้องบอกว่าโอ้โห คือแบบ <laughs> ผิดหวังนะเอาตรงๆเลยก็คือโคตรผิดหวังเลยก็คือเป็นตัวละครตัวเก่านะครับผมได้ทำการโดคัง awake นะครับผมเนาะก็เนี่ยหน้าตาตัวใหม่ก็มีทั้งหมด จริงๆก็ไม่ใช่ตัวใหม่หรอกเป็นตัวเก่านะครับผมทั้งหมดห้าตัวละครนี้ครับแล้วก็มีหนูปังอีกตัวหนึ่งครับโดยตัวละครทั้งหมดนี้นะอย่างที่บอกเลยว่ามันเป็นตัวละครที่มีอยู่แล้วนะครับแต่ได้ทำการอัปเกรดโดคัง awake ขึ้นไปนั่นเองนะครับผมก็แน่นอนนะครับตัวก็ไม่อย่าไปคาดหวังเยอะนะผมบอกเลย ใช้คำว่าอย่าไปคาดหวังอะไรให้มันเยอะแยะนะครับเพราะว่าแต่ละตัวก็ไม่ได้เก่งอะไรถึงขนาดนั้นนะเออแต่แน่นอนว่าถ้าเกิดได้รับการโดคังมาแล้วอ่ะอันนี้ก็จะเป็นที่น่าจับตามองใช่ไหมเพราะว่ามันก็น่าจะเก่งขึ้นมาในระดับหนึ่งที่แบบว่าผมมองว่าน่าจะใช้ได้เลยนะครับผมเออก็หลักๆก็มีกี่ตัวเนี่ย อ่าผมก็จำไม่ได้นะว่ามีกี่ตัวเอาเป็นว่าที่ผมเห็นในรูปอ่ะ เออก็ประมาณเท่านี้ละมั้ง <laughs> คือแบบน้อยมากๆนะครับพี่กดกดไปสามตัวแล้วแล้วก็มีเนี่ยไอเนี่ยหนึ่งตัวใช่ไหมแล้วก็มีโกเทนคูดอีกอะนี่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 ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เออแล้วเหมือนจะมีอีกตัวเนาะผมจำไม่ได้แล้วก็เอาเป็นว่านี่นี่ปะไอ้นี่ปะ เออไอ้นี่ไอ้นี่น่าจะใช่นะครับนี่โอเคครบตัวแรกนะครับนี่ครับแน่นอนครับตัวนี้นะครับผมโกคูได้ไปแน่นอนครับตัวนี้ได้รับการ awake แน่นอนครับไปเป็นซุปเปอร์ไซย่าก็อาจจะบวกหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วก็เป็น sub โกคู family อะไรเหมือนเดิมก็ว่าไปนะครับสำหรับโกคูตัวนี้ตัวแรกครับตัวที่สองครับป๋าเบก็เหมือนกันครับอาจจะนั่นแหละ sub sub ไปนะครับผมก็โอ้โหแต่แบบ เอางี้จริงเหรอไม่น่าว้าวนะ <laughs> คือแบบ ก็คือเป็นการเป็นการที่ตัวเก่านะผมได้ทำการอัปเกรดนะครับขึ้นขึ้นไปเนาะนี่แล้วก็อีกตัวนี้น่าจะใช่นะเพราะเห็นภาพแล้วนะครับใช่วะ น่าจะใช่นะในความรู้สึกผมน่าจะใช่ครับ ไม่แน่ใจเนาะตัวนี้อาจจะไม่ใช่ก็ได้ก็ไม่เป็นไรครับถ้าไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรเนาะตัวนี้อาจจะเป็นตัวนี้ด้วยนะครับผมเออตัวนี้หนึ่งตัวแล้วก็ตัวนี้ไหมเอ้ยตัวนี้มีแล้วนะฮะตัวนี้ไม่ใช่นี่ไงตัวนี้มันแปลงร่างเป็นตัวนี้นะฮะ เออตัวนี้มีอยู่แล้วนะครับตัวนี้ <laughs> คือมันเท่ด้วยการ์ดนี้มันเท่มากเลยแต่แบบ อี ซี เอ เอ้ยมี อี เอ ทุยโดคังมากลัวกจัดเลยนะครับไม่ใช่นะน่าจะเป็นตัวนี้แหละเออนี่ครับอีกตัวหนึ่งนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับตัวที่จะทำการอัปเกรดนะครับในอีเวนต์ของ Dragon Ball Hero แล้วก็ Dragon Ball โดคังนะที่มา collab กันนะครับต้องบอกว่า มันมีค่อนข้างที่จะนิดเดียวเองเนาะก็ค่อนข้างที่จะผิดหวังมากๆเลยนะครับสำหรับผมก็ไม่ได้แบบว่า รู้สึกไฮอะไรเลยนะปีนี้แทนที่มันจะเลือกในการที่จะไป awake ทางด้านของบาด็อกผมว่าแม่งคนน่าจะอยากเห็นบาด็อกตัวนี้ทำการ พัฒนาขึ้นไปนะอาจจะนำเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบเลยก็ได้ Attack and Defense อาจจะบวกเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบอะไรแบบนี้ให้มันดูแบบเออทำไมมันเขาไม่เลือกที่จะอัปเกรดตัวนี้วะหรือว่าไปรอเล่นปีหน้าหรอถ้าอย่างนั้นก็หมายความว่าอาจจะไปรอเล่นปีหน้าเลยก็ได้โอ้โหแต่แบบ แทนที่มันจะอัพตัวนี้ขึ้นไปนะครับแล้วก็ทางด้านของโกฮัง โกฮังก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ไปต่อได้นะผมก็งงว่าเอ๊ะทำไมเขาแบบเลือกที่จะทิ้งกลางทางวะเนี่ยโกฮังตัวเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ไปได้หรือว่าเขาอาจจะกักวะ ใช่ไหมผมว่าเขาอาจจะกักก็ได้นะอาจจะมีเซอร์ไพรส์ก็ได้หลังจากที่ไอ้ live stream จบไปแล้วตอนนี้ live stream ที่ผมฟังดูยังไม่จบนะแต่ช่วงของดราก้อนบอลโดคังอะมันจบไปแล้วผมก็เลยแบบไม่ดูแล้วไอ้ห่าเฮ้ยค่อนข้างผิดหวังเนาะก็แบบต้องบอกเลยว่าโอ้โหอะไรวะเนี่ย <laughs> ต้องใช้คำนี้เลยครับอะไรวะเนี่ยคือแบบแต่ละตัวนี่คือ <laughs> คือครอบครัวโกคู Family ถามว่ามันมีตัวเก่งๆเยอะไหมก็ก็เยอะแล้วนะครับการที่ตัวนี้มันจะ เขาเรียกว่าอะไรจะเข้าไปแทรกหรอจะเข้าไปแทรกมันจะไหวไหมนี่ต้องดูก่อนนะดู link skill ดูแคทแคทก็น่าจะเยอะอยู่แล้วล่ะเนาะแต่แบบมันดีพอให้เราใส่ไปในทีมโกคูแฟมิไป sup ทีมโกคู Family หรือเปล่าว่าโกคูและเบจิต้าสองตัวเนี้ยเป็นทำหน้าที่ในการ sup ที่ดีมากๆเลยนะเดี๋ยวต้องดูนะว่าการ awake แล้วอ่ะเขาจะโหดขนาดไหนนั่นเองนะครับแต่ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะผิดหวังเล็กน้อยเนาะสำหรับปีนี้นะครับสำหรับอ่า Dragon Ball Heroes นะครับ collab กับดราก้อนบอลโดคังนะครับต้องบอกเลยว่าโอ้โหเฮ้เองเล่นอย่างนี้เลยเหรอเล่นกันแบบนี้เลยใช่ไหมคือแบบอืออันนี้จะเอาตัวใหม่มาเนาะนี่คือเอ้ยแต่แบบ ผมไม่เชื่อนะว่ามันจะจบเพียงแค่นี้แต่แบบคือแบบ มันต้องมีตัวใหม่สิวะแล้วอย่างนี้มันจะดูดเงินได้เหรอ เออคิดเหมือนกันไหมแล้วอย่างนี้มันจะดูดเงินได้เหรอวะ มันน่าจะเล่นตัวใหม่สิก็ ผมไม่รู้นะถ้าเกิดตอนที่ผมกำลังอัด stream อยู่เงี้ยไม่รู้ว่ามันจะมีเซอร์ไพรส์มาอีกหรือเปล่าถ้าเป็นเซอร์ไพรส์ก็โอเคก็คงตามนะก็คงจะดีนะถ้าเป็นตัวใหม่มาแต่ถ้าเกิดมันเป็นแค่นี้ผมมองว่าก็ สำหรับใครที่เก็บเพชรนะครับกรุณาแสดงความยินดีคุณได้เลยคุณได้ไปต่อครับคุณสามารถเอาเพชรของคุณนะครับไปเปิดตู้ปิกโกโลโกคูได้เลยนะแต่ก็เผื่อไว้หน่อยนะคือสำหรับผมผมไม่ต้องเปิดแล้วไหนๆก็ดองแล้วก็ดองยาวไปเลยเพราะว่าเดือนหน้า มันอาจจะมีตู้เด็ดๆเข้ามาแทรกอีกถ้าเกิด Dragon Ball Heroes มีแค่นี้ไม่ต้องเปิดนะเก็บไปเลย <laughs> เอาจริงๆเปิดแค่ห้าสิบก็ได้เออเปิดลุ้นแค่ห้าสิบก็ได้อย่างเงี้ยเก็บเพชรไปเปิดโกจิต้าดีกว่าถ้ามันมาแค่นี้จริงๆเนาะก็ เอาเป็นว่าค่อนข้างผิดหวังนะ <laughs> สำหรับผมค่อนข้างผิดหวังกับ การ live stream ครั้งนี้ของเขานะต้องบอกว่าโอ้โหมีตัวเก่าเนาะก็เอาเป็นว่าเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับสามารถที่จะคอมเมนต์บอกผมไม่ได้เลยนะครับปีนี้ค่อนข้างที่จะแห้งนะดูเลยนะครับผมก็เหมือนเดิมครับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม